เอามาหอดจอถึงครับ จุดที่สามครับทรงว่าพอว่านครับ นี่ทรงว่าหน่อยตัวนี้จุดที่สามครับอ่าลงมาอีหลาลงมา ทรงทรงบ้านยังเนาะครับ
น้องแค้นครับ
บ้านน้องแค้นตำบลยังครับ ตำบลน้องแค้นเนาะ อำเภอ ดงหลวงจังหวัดมุกดาหารคือเก่าครับนี่ สาวน้อยครับ สาวน้อยหมูไปใส่เบิดเหรอครับ โอ้หมูหมูเป็นชาโลเล่บ่ครับ เป็นชาโลเล่ นี่อยู่นี่ซะก่อน หาหมูซะก่อน โอ้ นี่ครับมองอยู่มองเศร้า โค้งไม่โยค่าครับ แต่ว่า สันไทยเด้อพี่น้องนี่เบิ้งครับบ่ธรรมดาเด้นี่ นี่บ่ธรรมดานะครับ ไม้ยูค่านี่ก็โอ้ได้หลายปีครับของบ่าวตึงกับไม้ยูค่าคือกันครับ ถ้าว่าถือฝนนี่สิได้หลายปีอยู่เด้ไม้ยูค่านี่ เออคอกกว้างขวางดีครับโล่งดี มีหอดสวนยาง มาส่งอยู่หลังผู้หลังผู้ หลังผู้ขามผู้มา มาทงไฮทงหน้า เจ้าสีหอดคอก นี่ ตัวนี้เสียวขึ้นไปครับ ตัวนี้เสียวขึ้นไปงัวตีกับตัวนี้ ของพอหวาน
อ่า แล้วก็ยิ่งเข้ามุกเลยครับ
ยิงเข้ามุกเลยค่ะมันจะออกมาเมื่อกี้นี่นะ
แล้วก็บ่ต้องเข้ามุกแล้วครับ
โอ้ยยางเพิ่นงามแห้ง
ไปวงเวียนรอบนอกแล้วก็ยิ่งตรงไปอำนาจเลย
ยางเพิ่นงามแห้ง
ไปนั่นก็ นิคม นิคมนิคม
อ่าจุดที่สามครับส่งเรียบร้อยเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนพี่น้องสีค่ำแล้ว
บ่ต้องไปดอนตาลไปเลย
สี่โมงห้าโมงแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับอยู่ดีมีแห้งสุขหูสุขคน สวัสดีครับผม